โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมฟีตี้ซิงมิวแคสเกม Alice Mare ใน part ที่สองนะครับผมโอเค ไปต่อกันเลย เอ่อ เราต้องคุยใช่ปะ โอเคคุยไปงั้นแหละ อืม จะ เอ่อนายคุยกับลิกแล้วใช่ไหม Here right now อะไรประมาณนี้ The letter blah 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 โอเคขี้เกียจแปลนะฮะ โอ้โหหมี <laughs> เข้ามาทีไรผมตกใจทุกทีกับหมีเนี่ยเยอะมาก เอ่อ เอ่อมัน เอ่อ getting colder and colder มัน มันหนาวมาก เออแล้วห่มผ้าห่มด้วยล่ะเวลานอนโอเคขอบคุณ Nice to meet you เอ่อยินดีให้รู้จัก no this นี่คงไม่ใช่ครั้งแรก เออไม่นี่ไม่ไม่ดินี่คงเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันสินะ เอ่อ we look pretty similar ถึงฉันจะคล้ายแต่ฉันไม่ใช่เลตตี้ ฉันคือลิก เอ่อ เธอพูดถึงนาย เธอพูดถึงเธอพูดถึงนายไปเลตตี้แล้วเลตตี้กันหลับไปแล้ว I watch the room for her ฉันใช้ห้องเดียวกับกับ กับเธอเหรอ Well maybe not blah blah โอเค แล้วผมต้องไปที่ไหนเนี่ย เมาส์ โอเค เดินมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันล็อกโอเค ห้องหนังสือ อืม อืมอืม อืม อืม มีแต่หนังสือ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  ข้างหลังมีอะไรอีกไหม มีแต่หนังสือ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  มีแต่หนังสือมีแต่หนังสือมีแต่หนังสือ มีแต่หนังสือ มีแต่หนังสือแล้วก็มีแล้วก็มีแต่หนังสือโอเค เอ่อ ซากเออ ผีเสื้อซากผีเสื้อที่ตายแล้วอืม อะไรประมาณนั้นเอ้ยห้องนี้ ห้องสมุด เออเราจะเออ Book of Illness เหรอ หนังสือ Book on Illness หนังสือบนความเจ็บป่วย อะไรก็ไม่รู้ หนังสือของความเจ็บป่วย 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 พิกเป็นรูป อัลบั้ม อะไรประมาณนี้นะครับอ๋ออะไรเนี่ย Victim of Nightmare Syndrome อาการ อาการของโรค โรคฝันร้าย อืม The Strange Illness เป็นโรคประหลาดที่อะไรวะ render one unable to wake ที่จะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดเราตื่นเหรอ อะไรประมาณนี้ Continue to rise มันจะ แต่มันจะค่อยๆ อ่า ตื่นขึ้นมาเรื่อยๆ โรคนี้ mainly strike โรคนี้จะเป็นเฉพาะกับเด็ก พวกเด็กเท่านั้น The name คำชื่อของมันก็มาจากอาการที่เป็นเหรอ เอ่อ ซึ่งอาการของมันจะก็ทำให้ฝันร้ายอะไรประมาณนี้ Many research have opened blah blah treatment กำลังหาทางรักษาอยู่ as they continue to cry Italy meanwhile อะไรก็ไม่รู้นะฮะ แปลถูกแปลผิดแปลไม่ได้ก็ขออภัยนะ ลองไปทางนี้กันบ้าง โอเค ห้อง เออ นี่อะไรเนี่ย All kind contact info Basic control ไม่สนนะฮะ อ่า ตรงนี้เข้าได้ เออ ประตู ไปไม่ได้ อุ่น โอเค Strange Design รูปร่างแปลกๆนะ อืม ล็อก ไปไม่ได้ อืม อืม ออกไม่ได้ โอเค แล้วผมต้องไปไหนอีกเนี่ย อืม มาเนี่ยห้องน้ำหญิง เออ ลืมไป ผมขอโทษ อะไรวะเนี่ย Strange Voice เสียงประหลาด เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวอ้าว but uh, teacher scene oh blah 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 it is clean his blah blah แล้วก็เนี่ยแต่หมายมันเกิดขึ้นมานานแล้ว blah blah I told him ฉันถามเขาไปแล้ว เออ blah blah แต่เขาก็ทำทำหน้า แต่เขาอะไรวะ I told him that one and he made a face like เขาทำหน้าตาดูมีความสุขเหรอ และเขาก็กินแกร็บฟรุตคืออะไรก็ไม่รู้เป็นเสียงประหลาด ไม่น่า อะไรประมาณนี้ ผมต้องทำอะไรต่อแล้วเนี่ย เฮ้ย นายรู้ไหม จะมีเสียง ที่นี่จะมีเสียงประหลาดดังออกมาบนชั้นสอง ซึ่งซึ่งเสียงนั้นมัน มันได้ อ่า ซึ่งเสียงนั้นก็คือคำว่าช่วยด้วยอะไรประมาณนี้ฮึโอ้ไม่มีทาง I don't wanna check it for myself ฉันไม่ ฉันไม่ไปตรวจสอบมันดูดูมันหรอก ฉันไม่ไปตรวจสอบมันดูหรอกมา if you are นายดูซีเรียสไป นายดูจริงจังนะ Why don't you you go นายคงจะไม่ไปใช่ไหมเอเลน โอ้ What tell แต่ฉันไม่บอกอาจารย์หรอกนะ อ๋อเมื่อกี้มันแปลว่านายคงจะไปสิ นายคงจะเอาช่างมันเถอะ แปลผิดแบบถูกขออภัยนะฮะ นายคงจะไม่บอก But don't tell uh, sure he get mad to at me ฉันไม่บอกอาจารย์หรอก เขาเขาค่อนข้างจะหัวเสียเวลาเจอฉันนะ ก็เองมันกวนซะขนาดนี้อะเนาะ ออกสิ อ้าว มืดแล้ว โอ้ยังไม่นอนอีกเหรอหืมอ๋อ โอเค ประโยคเดิม ทำการบ้านเสร็จหรือยังฮึเอ่อ I see better get it done early ไปทำให้เสร็จด้วยล่ะ อะไรประมาณนี้ โอเค ผมก็นอนเลยแล้วกัน อุ่น เข้าไปสิฟ้า เออ เข้าไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปสิฟ้า เฮ้ย เออ นอนละ อุ่น อืม โอเค โอเค มาอย่างนี้ก็ได้ รู้สึกว่าเราต้องไปตรวจสอบชั้นสองใช่ไหมจากประโยคเมื่อกี้ที่เราคุยกับไอ้หมวกกันอะบราวน์โอเค ห้องนี้ ล็อก โอเค เราไปห้องนี้ ช่วยด้วย หา อ๋อ นี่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  help me อ่ะช่วยก็ช่วย โอ้ว้าว what ใครน่ะ เอเลนเหรอ เอ่อ ให้ดูคลาสว่านายมาทำนายทำนายมาทำอะไร เธอมาทำอะไรที่นี่ Need to tell you get ready to bed. ฉันเตือนแล้วว่าอย่า อย่าออกมาจากเตียง They are not up upstairs ทำไมเธอถึงไม่ทำตาม จุดจุด The butterfly อะไรวะ ผีเสื้อร้องร้องขอให้ช่วยเหรอ อืมฉันรู้แล้ว Well why the butterfly my love ถึงแม้ว่าไอ้ผีเสื้อมันจะดูเหมือนมีชีวิตก็ตาม แต่ว่ามันตายไปนานแล้ว มีบางอย่าง something without a soul อะไรที่เหมือนวิญญาณเหรอ can speak มันพูดไม่ได้หรอก มันหรือมันทำได้ What a mess อายุแล้วเป็นไงบ้าง อากาศไอ้บาดเจ็บอะไรไหม โอ้เธอดูเธอปลอดภัย โอเคดีก็ดีแล้ว กระจกนั้นมันคมและอันตรายมาก ดังนั้นฉันจะทำความสะอาดเอง so go ดังนั้นเธอไปนอน เธอกลับไปนอนได้แล้วหืม ไม่เหรอ just had written had เธอกล้าเธอจะ เธอขัดคำสั่งงั้นเหรอ ฉันจะไม่ฉันจะไม่ให้อภัยเธอจริงๆ ถ้าเกิดเธอไม่ทำตามตอนเธอไม่ทำตามตรงนี้ เดเดเดโอเค เดี๋ยวนี้อยู่นี่อยู่นี่โอเค ราตรีสวัสดิ์ ฟังจากประโยคดูเหมือนไม่ใช่คนที่ใจดีอะไรมากนะ โอเค ไปก็ไป นอนก็นอน เอออ้าว อ้าว อ้าวแมว อ้าว เข้ามาในตู้ เข้ากันได้วะ ชี้ โว้ อะไรเนี่ย โอ้ โว้ อะไร โว้ โว้เขาวงกต มีอะไรบ้างเนี่ย เช็ค เช็คให้หมดเลยตอนนี้ เช็คทุกจุด โอเค ตรงมาก็ได้ โอ้โอ้ โอ้พระเจ้า นั่นอะไรเนี่ย เอ่อ Strange Little Human ฉันเหรอ This isn't strange นั่นมัน เอ่อ นั่นคงไม่ใช่ มนุษย์ตัวน้อยๆแปลกหน้าใช่ไหม ฉันไม่เคย ฉันไม่ได้เห็นมันมานานแล้ว นั่นอะไรน่ะ อ๋อทำไมเหรอ ใช่ if you say นายคงคิดว่านี่เป็นฝันสินะอลิส ใช่ ถูกต้อง นี่แหละ เป็นฝัน เพราะว่าที่นี่ What Alice say เอ่อ what Alice say and those is everything ทุกสิ่งที่อลิสพูดนั้นมันมันก็คือมันจะกลายเป็นจริงอะไรประมาณนี้ปะวะ แปลผิดก็ขออภัยฮะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย นั่นไม่ใช่ชื่อของนายงั้นเหรอ โอ้ไม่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 อลิสคืออลิส เหมือนเขาให้เราจินตนาการคำพูดของเราเองปะเพราะรู้สึกว่าประโยคของเราที่จะไม่มีเลยอะคำพูดของเราอะคือทุกเกมที่ผมเล่นมานี่ มันจะมีประโยค มันคือมันจะมีประโยคสนทนาของเราอยู่ใช่ไหมไอเกมนี้มันจะไม่มีทั้งนั้นนะ โอเค และนั่นก็เป็นสิ่งที่ฉันจะจะสื่อ เอ่อ that condition of what same before maybe you out to something kid ไม่รู้ไปไม่ออก This place is chock full why those so just one of มีมี <laughs> อะไรวะเนี่ย งงไป โอ้ don't say ฉันไม่ได้พูด ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ เอ่อ do not the middle of a good meal นายไม่สามารถหยุดอยู่ตรงใจที่ใจกลาง ใจกลางอะไรสักอย่างนั่นแหละ good meal ใช่ไหม ดูยะ Same for same for dream got survive trace เอ่อเอ่อเอ่อช่างมันเถอะ โอ้ well I believe that lookอะไร smell ฉันได้กลิ่นมันไปแล้ว ฉันได้กลิ่นของความสนุกอะไรประมาณนี้ป่ะโอเค แล้วก็ไปกันต่อ มันเปิดไม่ได้ โอเค แสดงว่าเราไม่ไม่ได้เข้าตู้ใช่ไหม เปิดไม่ได้ ก็อยู่แง่อยู่แล้ว เปิดจากด้านหลัง เปิดได้ไงอะโว้เฮ้ยโว้โอ้ sweater what what make sick อืม โอ้ ไม่ใช่ เออ never mind เออสายเย็นสวัสดิ์อลิส และขอต้อนรับ ฉันคือกระต่ายขาว White Rabbit A Guide of เป็นคนนำทางของโลกนี้ เอ่อ later big please so call me if you สามารถ สามารถเรียก เรียกใช้ฉันได้เมื่อต้องการเหรอ Unfor Unfortunately I can't move from this spot. Uh, it's, it's a pain. It really is. ฉันไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ มันช่างเจ็บปวด แล้วมันเป็นเรื่องจริง อะไรประมาณนี้ Not to men not to mention มันไม่ใช่ mention the the matter of a key of the world door going missing ไปตามหามันเหรอ Four of the five are simple blah เอ่อ solid อะไร arc to how does that sound? โอเค Do you have my thanks? Luckily เอ่อขอให้โชคดีเอ่อ key to on hand ปัดไอ้กุญแจของโลกนี้อยู่กับมือ so you can early go in เธอสามารถจะกลับมาที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้ Knowing you who are dealing with blah blah across world ทั้งสองโลก เอ่อ one five อ่ะ one you find one หนึ่งสิ่งหาหนึ่งสิ่ง please bring it back to me แล้วแล้วกลับมาหาฉันอีกนะ เออ and don't be asking blah blah นี่คงจะเป็นครั้งแรกสินะ แต่ฉันไม่สนมันหรอก May again myself again and again ฉันก็ต้องมีอีกสักครั้งแหละ That was over just now. โอ้ ถ้างั้น ขอให้โชคดีนะ ไปก็ได้ What ดำ จอมืด อ๋อ save โอ้ โย For yourself I'm feeling กุญแจเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับท่าน อืม A truth and nothing มันคือทั้งความจริงและไม่ใช่ เอ่อ this the เอ่อฉันไม่สามารถบอกได้ Nope ไม่ I will mean ละฉันโกหกนะ But I want เอ่อ I may be a liar ฉันโกหกนะ แต่ว่าฉันไม่สามารถโก ฉันจะไม่โกหก กับ ฉันไม่โกหกนายหรอกเพื่อน เออ Any order to unlock มันสามารถปลดล็อกอะไรได้ไหมเออไม่ไม่ ไม่เลย Maybe อืม if you told me อืมอาจจะหมายถึงแม่ของเธอ เอ่อ maiden name เหรอไม่รู้แปลว่าอะไร หรือชื่อนั้นอาจจะเป็น เอออาจอืม so your mom is maiden name อาจจะเป็นชื่อที่แท้ชื่อจริงของเธอแม่เธอก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นชื่อของสัตว์เลี้ยง Wolf don't ไม่ต้อง ไม่ต้องจำมันก็ได้นะฮะ เออ beside will just guide ฉันแค่จะนำทางไปเฉยๆนะ เออ one ball key list อืม เออกระต่ายขาวเหรอ ใช่จะหมายความว่านั่นแหละ อืม just saying his name ruffle my cool โอเค เมื่อไหร่จะคุยจบวะเนี่ย โอเค bye bye ไปซะ นั่นแหละ โอเค ก็ save is lock is lock is lock อ้าว เข้ามาได้ ก็โอเคสำหรับ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ bye ครับ เย้